ถามหากันมากมายเลย มี Civic สี่แสนกว่าบาทไหม บอยจัดมาให้แล้วครับคันนี้ Honda Civic เอฟ ซี โอ้โห เบาะดูดวิญญาณจริงๆคันนี้เบาะนั่งแล้วอยากจะหลับเลย นั่งสบายจริงๆทำมาได้ดีมากนะครับ ตรงนี้ไม่ได้เอนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ชันจนเกินไป ตรงนี้เดินทางต่างจังหวัดไกลๆแบบเนี้ยสบายมากเลย ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีเลยครับ ตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับสูงต่ำได้ ก็ทำให้ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีเลย กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ ถามหากันมากมายเลย มี Civic สี่แสนกว่าบาทไหม บอยจัดมาให้แล้วครับคันนี้ Honda Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบหก เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับ ขาย สี่แสนกว่าบาท ใครถูกใจอยากได้คันนี้นี่เลย คิว อาร์ Code บอย add ไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับ ทักไลน์หาบอยได้เป็นเจ้าของรถคันนี้แน่นอนครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน Civic อี แอล ก็จะได้โคมไฟหน้ามาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ ไฟ Daytime Running Light อยู่ในโคมไฟหน้าแล้ว แล้วไฟเลี้ยวครับ ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมา ครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมครับอ่ากระจังหน้าเป็นโครเมียมยาวตั้งแต่คิ้วไฟเนี่ยตั้งแต่ซ้ายยันขวาเลยครับ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ให้อะไรมามาดูซิ ตัวนี้ยัดแม็กขอบ สิบแปด มาให้ครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ขนาดยางอยู่ที่ สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ครับ แต่ยางปี ยี่สิบสอง เนี่ย ถามว่าใช้ได้อีกนานไหมตัวนี้บอกให้ประมาณสองปี ปีครึ่งสองปี ใช้ได้สบายๆเลย ก็ต้องยอมรับนะแม็กสิบแปด ยางก็แพงกว่าปกติหน่อยนึง แต่ก็ถือว่าเกาะถนนครับ ด้านข้างครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับ ได้ไฟเลี้ยวเป็นแถบ แอล อี ดี ที่กระจกมองข้างมาแล้ว มือเปิดประตูเป็นโครเมียม พร้อมปุ่มคีย์ล็อกนะครับ เปิดล็อกปิดล็อกนี่ตัวนี้เลย มาดูแผงข้างกันครับ ด้านหน้าครับ วัสดุแผงข้างตรงนี้เป็นหนังครับ ได้ลำโพงเสียงแหลมมาตรงนี้อ่า แล้วก็ ด้านข้างนี้ก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังครับ ด้านล่างชุดนี้เป็นพลาสติกทั้งหมดครับ ได้ที่วางแก้วมา ดูโครงสร้างหลักครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆ เดิมยังไงรู้ไหมมาดูตรงนี้นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นคราบเหลืองคราบเหลืองนี่คือมันประกบกับตัวยางเนี่ยคันนี้ของเดิมเลยไม่เคยทำสีเลยนะ สวยงามมาก นี่ครับเพจตัวรถ อันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์อันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับ รหัสเครื่อง อาร์ สิบแปด เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี มาดูประตูหลังด้านซ้ายกันบ้างครับ อ่า ต่างจากข้างหน้าแล้วครับ ตรงนี้วัสดุเป็นพลาสติก แต่ตรงนี้เป็นหนัง ตรงนี้เป็นหนังเช่นเดียวกัน ด้านล่างเป็นพลาสติกครับ ดูโครงสร้างหลักครับ ตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ย ให้ให้ชมว่าของเดิมครับ อ่ะคราบเดิมครับตัวนี้พอจะขัดออกก็ได้นะไม่ใช่ปัญหานะคราบคราบเดิมตรงเนี้ยเติมน้ำมันอะไรได้บ้างเบนซินในประเทศทุกตระกูล เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า คันนี้ใช้ได้หมดครับเบนซินใช้ได้หมดเลย ด้านหลังครับไฟเบรกได้มาสามตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามบนนี้ครับได้กล้องถอยมานี่ได้กล้องถอยมา กันชนด้านล่างตัดด้วยพลาสติกสีดำด้านพร้อมไฟทับทิม มาดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับมา นะครับโครงสร้างหลักด้านหลังครับนี่เม็ดอาร์คเนี่ย เดิมๆเลยครับดูน็อตฝาท้ายเนี่ย ไม่เคยแกะเลยครับอีกฝั่งบ้างครับ นี่ครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยครับ ดูน็อตครับนี่ น็อตเดิมๆนะครับดูซุ้มยางอะไหล่กันบ้างเพื่อนๆนี่เลยซุ้มเดิมต้องเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมยางแนวอ่อนของเดิมโรงงานต้องเป็นแบบนี้เลยครับ ยางอะไหล่ล้อล้ออะไหล่ไซส์พิเศษแล้วก็เครื่องมือทุกอย่างอยู่ครบ มาชมด้านขวาของตัวรถครับ นี่ครับโครงสร้างหลัก เดิมเลยครับสวยเลย ประตูหน้าฝั่งคนขับครับปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกนี่ ได้มา แผงข้างประตู กระจกออโต้คู่หน้า ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับตัวเปิดท้ายอยู่ตรงนี้ปุ่มปรับกระจกอยู่ตรงนี้มา ดูโครงสร้างหลักกันบ้างนี่ ครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยสวยครับไปครับท่านผู้ชมไปชมหน้าห้องเครื่องกันไปมาครับชมหน้าห้องเครื่องกัน สวยงามอีกแล้วนี่น็อตฝากระโปรงเนี่ยมาดูก่อนเลยเนี่ย น็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยครับ น็อตแก้มเดิมเนี่ยคานแก้มเดิมหมดครับคานไฟหน้าเดิมเลยเนี่ย อีกฝั่งบ้างครับเนี่ย คานเดิมหมดเลยครับ ดูน็อตฝากระโปรงครับ เดิมเลยครับดูภาพเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี เทค ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าค่าเฉลี่ยของการกินน้ำมันในเมืองอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับทำได้แน่นอนต่างจังหวัดได้เห็น สิบแปด ครับตัวนี้พัฒนาไม่ค่อยกินน้ำมันมานะตัวเนี้ยพัฒนามาแล้วว่ามันไม่ค่อยกินน้ำมันเพราะว่าจากผู้ใช้งานจริงจากเพื่อนที่ใช้อยู่ลองสอบถามดูแล้วเขาดูค่าที่ตัวเลขไมล์อ่ะอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับไปครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารกันไปเข้าไปอยู่ภายในเจ้า Honda Civic คันนี้กันแล้วนะครับอย่างแรกเลยนี่ดูด้านบนก่อนเลยวัสดุนี้เป็นหนังนะครับแต่ท่านผู้ชมดูคุณภาพของคอนโซลเขาสิไม่มีรอยแบบแดดเลียหรือว่าไม่มีรอยซีดจางเลยนะครับชุดตรงนี้ก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันครับนี่ก็เป็นลิ้นชักใส่ของ คู่มือการใช้งานเนี่ยทุกอย่างทุกอย่างอยู่ครบ มาถึงเบาะครับ เบาะตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เป็นตัวปรับธรรมดาแต่ถ้าฝั่งคนขับนะครับจะเป็นตัวปรับไฟฟ้าครับคุณภาพของเบาะนี่เบาะเดิมเลยครับหนังเดิมเลยก็มีรายละเอียดของตัวเนี่ยร่องรอยมาบ้างแต่ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะถ้าท่านผู้ชมซีเรียสเนี่ยเดี๋ยวบอยเก็บงานตรงส่วนนี้ให้แต่บอยไม่อยากให้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นเก็บงานพ่นเซรามิกอีกพ่นซิลิโคนนะตัวหนังเนี่ยทำได้เก็บงานได้นะ มาถึงตัวคอนโซลครับที่เท้าแขนเป็นหนังครับนี่ที่เท้าแขนเป็นหนังแล้วก็ปีกตรงนี้ก็เป็นหนังเช่นเดียวกันเปิดช่องที่เท้าแขนมาก็จะได้ตัวพอร์ต หัว ยู เอส บี ครับหนึ่งหัวครับแล้วนี่เป็นที่ใส่ของที่วางแก้วครับจะเลือกทำเป็นแบบ สองตำแหน่งแบบนี้ก็ได้นี่คุณผู้ชมหรือจะเลือกเป็นตำแหน่งเดียวแบบนี้ก็ได้ นะ มาถึงตรงเกียร์ครับปุ่ม Econ ให้มาเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold step เกียร์ก็ตั้งแต่ตัว L ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ครับเกียร์ก็โอเคถือว่าใช้สวยอยู่เนี่ยคอนโซลเกียร์ถุงเกียร์พุ่มหัวเกียร์ก็สวยครับตรงนี้เป็นที่วางของครับด้านล่างนี้ครับอ่าช่องตรงนี้ได้ power outlet มาแล้วก็จะเป็น ยู เอส บี กับ เอช ดี เอ็ม ไอ ครับตรงนี้นี่ช่องนี้ก็ยังมีที่วางของตรงนี้ได้อีกนิดหน่อยครับ มาถึงตรงหน้าจอวิทยุครับ รายละเอียดการแสดงผลหน้าจอของตัว Air Air เป็น Air Digital Auto ครับกดปุ่มนี้ครับแสดงหน้าจอ ของ Air ครับกดเบาหรือว่ากด ปรับตรงนี้ได้ครับพัดลมแล้วก็ตัว สำหรับปรับพัดลมตรงนี้ก็สามารถใช้มือหมุนได้นี่ปรับอุณหภูมิครับมาดูหน้าจอวิทยุครับมีอะไรบ้าง Audio ครับ Audio ก็จะเป็นตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครับ นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ตัวนี้แล้วก็ได้ข้อมูลอ่ะเดี๋ยวดูที่ข้อมูลเป็นอะไรครับ ก็จะเป็นเกี่ยวพวกคำนวณระยะทางนาฬิกาข้อมูลอุปกรณ์ระบบครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อมือถือครับตัวนี้รับบลูทูธรับ Wi-Fi ด้วยโทรศัพท์มือถือการตั้งค่าและรายการแอปพลิเคชันเจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาแล้วเดี๋ยวให้ดูกันอีกทีหนึ่ง รายละเอียดแอปพลิเคชันมีอะไรบ้าง ใส่ YouTube มาครับนี่ได้มาครบเบราว์เซอร์ตัวนี้ Map ครับ Map แล้วก็แกลเลอรี่มีตัวติดตั้งแอปดาวน์โหลดแอปครับ นี่ทุกอย่างให้มาครบเลยไม่ต้องโหลดเพิ่มเลยพวงมาลัยครับหุ้มด้วยหนังตัวนี้ถือว่าสวยอยู่เลยนะ ฝั่งซ้ายมือเป็น multifunction แล้วปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเราสามารถใช้มือรูดอย่างนี้ได้ เพื่อเพิ่มเสียงครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาขึ้นเครื่อง
เห็นไหมครับ อ่าลดเสียงนี้ได้หรือว่าจะใช้กดคลิกคลิกเอาก็ได้ครับแบบนี้นะ ฝั่งขวามือครับเป็น cruise control หน้าจอเรือนไมล์ครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก กิโลครับอายุรถแปดปีวิ่งแสนเจ็ดก็ยังถือว่าน้อยอยู่ตกปีละ สองหมื่น สองหมื่น นิดๆนะครับไม่ได้เยอะอะไรผู้ครอบครองเป็นลำดับที่สามลำดับที่สามเนี่ยขอปิดชื่อผู้ครอบครองก่อนนะครับนะเอ่อรถผลิตสิบหกจดทะเบียนสองพันสิบหกครับนะ โอเค ชัดเจนเอกสารครบด้านบนครับ ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามานะไฟส่องไปที่สองตำแหน่งนี้แล้วก็ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารก็ได้กระจกตัวกระจกสองหน้ามาเช่นเดียวกัน เบาะคนขับที่เราบอกไปก็คือเป็นเบาะปรับไฟฟ้าใช้ได้ครับด้านหน้าสิ่งอำนวยความสะดวกให้มาเยอะเดี๋ยวไปชม feel การนั่งตอนหลังกันบ้างนั่งแล้วจะสะดวกสบายไหมเดี๋ยวบอยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราไปลองนั่งให้ดูครับเข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังแล้วครับโอ้โหเบาะดูดวิญญาณจริงๆคันนี้เบาะนั่งแล้วอยากจะหลับเลยนั่งสบายจริงๆองศาของเบาะนะองศาของเบาะทำมาได้ดีมากนะครับตรงนี้ไม่ได้เอนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ชันจนเกินไปตรงนี้เดินทางต่างจังหวัดไกลๆแบบเนี้ยสบายมากเลยหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสารสองตำแหน่งแต่ด้วยความกว้างของข้างหลังเขาแล้วเนี่ยนั่งกันสามคนสี่คนไม่มีปัญหาเลยครับถ้านั่งกันสองคนก็นี่เลย การที่เท้าแขนมาได้ที่วางแก้วมาครับ เบาะหลังนั่งสบายครับตัวบอยเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่กิโลกรัมเลยนะตัวใหญ่ถือว่าตัวใหญ่เลยนะดู legroom ดิ headroom เหลือๆเลย แล้วก็ห้องโดยสารได้ไฟตรงเพดานมา ครับไฟไฟห้องโดยสารใช้ได้ครับนั่งจะโดยสารก็ได้จะขับก็ดีคันนี้ถือว่าน่าใช้งานครับไปครับไปลอง test drive กันดูดีว่าจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เป็นอย่างไรช่วงลงช่วงล่างเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคอกแคกไหมไปชมกันครับไปมาครับเรามาลอง test drive เจ้า Civic คันนี้กัน ก็รู้ๆกันดีอยู่แล้วเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีเนี่ยของเจ้า Civic หนึ่งจุดแปด นะให้แรงม้ามาที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้าเหลือเฟืออยู่แล้วครับที่เราจะดูคือเนื่องจากตัวรถเขาเป็นปี สองพันสิบหก นะเราก็จะมาดูช่วงล่างกันมาดูว่าเฮ้ยช่องว่างของพวงมาลัยเป็นอะไรกันบ้างปะนี่ยกซ้ายยกขวาเลยครับไม่มีดังคันเร่งนี่แตะโดดอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วสำหรับ Civic กับตัวนี้ทำมาได้ ค่อนข้างจะน่าใช้ในรุ่น Civic นะก็ต้องยอมรับว่า Civic ตั้งแต่สมัย generation แรกจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นที่นิยมอยู่การขับขี่ถือว่าดีครับ เวลาเข้าโค้งการควบคุมรถถือว่านิ่งครับนิ่งเลย เดี๋ยวดูจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์กันบ้าง นะเดี๋ยวออกทางตรง ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีเลยครับนะยอมรับว่า Civic ตำแหน่งการนั่งตัวเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับสูงต่ำได้ก็ทำให้ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีเลยนะครับแล้วดูช่วงจังหวะของเกียร์ดีว่าการทำงานของเกียร์เวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง อ่าลองเร่งดูครับกดเต็มเลย นี่ปรากฏธรรมดานะ เนี่ยเปลี่ยนเกียร์ไม่รู้สึกเลยครับ โอ้ใช้ได้เลยนะรถ ก็ถือว่าไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่ขนาดนั้นนะครับแต่ว่ารถปีสิบหกนี่ก็อายุรถประมาณแปดปีใช้ได้อยู่การเปลี่ยนเกียร์ถือว่า smooth ช่วงล่าง smooth ใช้ได้เลยไปครับเดี๋ยวไปขึ้นหอยกันขึ้นหอยดูช่วงล่างกันว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรใต้ท้องเป็นอย่างไรดูด้วยตาท่านผู้ชมเองเลยครับไปมาครับเรามาชมช่วงล่างของเจ้า Civic คันนี้กัน หนึ่งจุดแปด อี แอล ปลายท่อออกข้างเดียวนะที่จะต่างกับตัวเทอร์โบที่เป็นสองข้างนะตัวนี้ปลายท่อออกข้างเดียวดูโช้คครับเนี่ย ปีกนกหลังครับเนี่ยสวยๆเลยด้านล่างเนี่ย เห็นไหมครับอ่ะดูโช้คครับ เดินดูใต้ท้องเลยครับแผ่นซับใต้ท้องไม่มีฉีกไม่มีขาดครับ อ่า ดูโช้คหน้าฝั่งขวามือครับ แห้งๆเลยครับยางเพลาขับเนี่ย ดูใต้ท้องเครื่องครับนี่แท้งอ่างครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยครับนี่สวยงามมาก นี่อ่ะแล้วก็ดูโช้คครับ ดูยางเพลาขับครับ โอ้สวยงามมากครับคันนี้รถปีสิบหกนะแต่ช่วงล่างยังสวยแบบนี้เดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้คันนี้ผ่อนถูกมากครับไปชมครับเป็นยังไงบ้างครับดูกันมาตั้งแต่ต้นคลิปคันนี้สวยถูกใจเลยน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านเลยครับบอกให้ว่า Civic คันละสี่แสนกว่าบาทเนี่ยใครกำลังหาอยู่นะครับฟังราคากันก่อนเลยบอกให้ราคาก่อนเลยครับฟังราคาแล้วนะรีบ add ไลน์หาบอยนะครับสำหรับคันนี้ Honda Civic ปี สองพันสิบหก นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล บอยขายท่านผู้ชมเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนกว่าบาทมาแล้วใครถูกใจอยากได้คันนี้เลย คิว อาร์ Code บอย add ไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนมาฟังเรื่องยอดผ่อนกันบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันห้าร้อย บาทครับ Civic ผ่อน แปดพันห้าร้อย บาทโหหายากนะ add ไลน์เข้ามาหาบอยเลยครับได้เป็นเจ้าของรถแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.